สวัสดีครับ ต่อไปก็เป็นการเพิ่ม ตัวที่ขอให้ทำเพิ่มนะครับ ก็คือการของระบบการเงินก่อนนะครับ การเงินและบัญชีก็คือ ตัวที่รายงานแล้วก็ทะเบียนคุมเงินแยกงบประมาณนะครับ ก็คือแยกตามแต่ละเดือนนะครับ สมมติว่าผมจะดูว่าค่าใช้จ่ายนะครับของประเภทงบประมาณ ตั้งแต่เดือนมกราเดือนมกรา663ถึงเดือน สมมุตินะครับ จะได้เยอะๆหน่อย63เหมือนกันนะครับ แล้วก็ค้นหาครับก็ขึ้นมา ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอาเป็นธันวาไปเลยครับ จะได้มีข้อมูลผมไม่รู้ผมจำผมกรอกเดือนไหนนะครับ โอ้น่าจะเป็น64นะครับ ตัวนี้ปี64คลิกครับค้นหา มาแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะโผล่ขึ้นมา ว่าเดือนมกราทั้งปีนะครับ ก็เราจะเท่าไหร่ สมมติก็จะเป็น6 เดือนนะครับ ประมาณว่า6 เดือนนะครับ ก็คลิกค้นหาปั๊บ ก็จะค้นมานะครับ เราก็สามารถ เช็คยอดได้ว่าค่าใช้จ่ายในระบบการเงินทุกอย่างของเราเนี่ย ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่เพื่อใช้รายงานใน กรมบัญชีกลางนะครับ ตัวนี้ไว้ใช้รายงานกรมบัญชีกลางว่ายอดแต่ละประเภทเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ส่วนมากก็จะเป็นค่าใช้สอยค่าตอบแทนค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคค่าครุภัณฑ์ครับตัวนี้ที่ค่าจ้างชั่วคราวค่าจ้างประจำตัวนี้คือตัวที่เราจะ เอามารายงานในกรมบัญชีกลางนะครับ ตัวนี้สามารถพิมพ์ออกได้นะครับ แล้วก็คลิกพิมพ์ออกมานะครับ ก็พิมพ์ออกมาคลิกมุมมองนะครับเข้ากรงเหมือนพิมพ์ก็ออกมาได้เลยนะครับ ตัวที่2ตัวที่เพิ่มก็คือตัวของเมื่อกี้ระบบการเงินนะการเงินและบัญชี ตัวที่2ก็คือระบบงานพัสดุนะครับ ตัวนี้ก็คือการรายงานไต ข้อมูลของ ประกาศผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างที่จริงจะเป็นในระบบ EGP ตัวนี้คือไม่ ต้องการวางสพมสพปนะครับ ต้องการทราบว่าในนอกจากที่กรอกในระบบ EGP ตัวที่ต่างจาก EGP มีใครบ้างนะครับสมมติว่าผมเอาตั้งแต่เดือน มีนา63นะครับ ตัวนี้ปี63ว่าเป็นปีที่แล้วที่โรงเรียนผมทำไว้นะครับ ถึงสิงหานะครับ ผมก็คลิกบอกไตรมาสด้วยนะครับไตรมาสที่เท่าไหร่นะครับ ก็คลิกค้นหา ครับก็จะขึ้นมาว่าไตรมาสที่1เดือนมีนา2563ถึงสิงหา2563นะครับ ก็มี หน่วยงาน ร้านไหนบ้างนะครับ ประกอบ ซื้อจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะรายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ตรงเหตุผลสนับสนุนนะครับ ก็จะมีตามที่เราทราบอยู่แล้วต้องมีการอ้างเหตุผลที่ว่าเราทำไมเราทำ นอกจาก EGP ตาม EGP มี 1 2 3 4 5 ก็บอกเข้าไปครับ ผมก็ ใส่เข้าไปเป็นค่า default เป็น 1 แต่ถ้าท่านบอกว่าถ้าท่านจะเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนจาก 1 เป็น 2 ก็คลิก 2 เลยก็ทำการบันทึก นะครับ ก็จะกลายเป็นเหตุผลตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้ในของการจัดทำก็จะเก็บไปในฐานข้อมูลเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยท่านก็ทำการปริ้นนะครับ พิมพ์ to Word นะครับ ตัวนี้ ท่านก็คลิกออกมานะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยเมื่อปริ้นออกมาท่านก็จะรายงานเห็นไหมครับ 4 เป็น 2 แล้วก็ 4 แล้วก็ 2 นะครับ แล้วก็มุมมองเค้าโครงเหมือนพิมพ์ท่านก็สามารถปริ้น ออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อแยกกัน แล้วก็ ถ้าสังเกตว่ามันจะยาวเพราะว่าชื่อร้านยาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จนสรุปยอดนะครับ เป็น 100,000 ทั้งหมดนะครับ สรุปยอดทั้งหมดแล้วก็ปริ้นออกมาเพื่อทำรายงาน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในการดูวิดีโอนี้ แล้วก็ถ้าหากสนับสนุนก็ติดต่อได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ